สวัสดีครับ ผมเจ PeRon-Sama ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปเก็บกล่องที่ ทุกท่านอาจจะลืมกันนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับผม จุดแรกที่เราจะไปกันนะก็จะอยู่ทางด้านหลังของผมเลยนะ ก็ให้คุณผู้ชมทำการว่ายน้ำข้ามไปเลยนะครับผม เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชม เดินเอาตัวละครที่ ถือธนูหรือว่าใช้ธนูนะครับผม ยิงนก สีขาวนะครับผมให้หมดนะครับผม ยิงตามนี้เลย เมื่อยิงเสร็จแล้วนะครับผม กล่องก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราเก็บเลยครับผม จุดที่2นะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณโรงอุปรากรนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมทำการ teleport ไปตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้ทำการวิ่ง ตามเส้นนี้ไปเลย เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมโดดลงมานะครับผมก็จะเจอ พวกกองโจรล่าสมบัตินะครับผม และให้เราทำการกำจัด กองโจรล่าสมบัติให้หมดนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถ ขุดได้นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องออกมาเนาะ พื้นที่ต่อไปนะครับผมเราก็ยังอยู่ที่ โรงอุปรากรอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่า ให้คุณผู้ชมทำการ วิ่ง ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงนะครับผม ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ ในพื้นที่นี้เนี่ยก็ จะมีรูปหัวใจอยู่นะครับผมเป็นต้นไม้รูปหัวใจอยู่เนาะให้เราทำการมายืนตรงนี้ครับผมแล้วก็ รอคนที่ใช่เข้าโลกมานะครับผมก็จะใช้เวลานานหน่อยเนาะ เมื่อมีคนเข้าโลกคุณมาแล้วนะครับผมก็จะมีกล่องปรากฏอยู่ตรงพื้นที่นี้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณเควินที่แบบว่าทำให้ผมระแวงอะเนาะ กล่องอันต่อไปนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณ ด้านบนของ โรงอุปรากรนะครับผมให้เราทำการ วิ่งไปตามเส้นทางนี้เลยครับผม เมื่อมาถึงก็จะเจอน้ำตกตรงนี้นะครับผมให้เราทำการกระโดดลงไปด้านล่างเลยเนาะ ก็ เมื่อลงมาเนี่ยให้เราทำการดึงพลังของ ปูนะครับผมแล้วก็ เอามา ทำลายแจกันให้หมดนะครับผมย้ำนะครับผมว่าทำลายให้หมดทุกอันนะครับผม ไม่งั้นกล่องจะไม่ปรากฏนะครับผมเมื่อทำลายเสร็จนะครับผมก็จะมีกล่องปรากฏขึ้นมาเนาะให้เราทำการกดเก็บได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมพื้นที่ต่อไปนะครับผมก็จะอยู่ บริเวณใกล้ๆกับ นครว่าการเมือง Fontaine นะครับผมให้เราทำการ teleport ไปใต้น้ำนะครับผมแล้วก็ว่ายน้ำตามผมมาเลยนะครับผม เมื่อมาถึงนะครับผมก็จะเจอเข้ากับ แมวน้ำนะครับผมที่ถูกขังอยู่ในกรงนะครับผมให้เราทำการไปเปิดประตู ของพวกมันให้หมดนะครับผม อย่าไปฆ่ามันนะถ้าเปิดฆ่านี่คือต้องรออีกวันหนึ่งเลยนะ กว่าจะได้เปิดกล่อง เมื่อเราทำการเปิดกรงขังพวกแมวน้ำเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดออกเกมนะครับผมแล้วก็เข้าเกมมาใหม่นะครับผมก็จะมีกล่องปรากฏให้เราเห็นนะครับผมแล้วเราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับผม พื้นที่ต่อไปนะครับให้เราทำการ teleport ไปทางด้านขวาบนขวาของนครว่าการ Fontaine นะครับผม เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยให้เราทำการสำรวจรอบๆโขดหินบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีปุ่มให้กดขุดนะครับผมก็กดขุดออกมาให้หมดเลยนะครับผม ย้ำว่าขุดออกมาให้หมดเนาะแล้วก็เมื่อขุดออกมาให้หมดเนี่ยก็ ทำการกำจัด ปูที่ โผล่ออกมานะครับผม เมื่อกำจัดปูเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีปูตัวใหญ่2ตัวเนาะโผล่มาแล้วก็ทำการกำจัดทิ้งนะครับผม และกล่องก็จะปรากฏให้เราเก็บนะครับผม กล่องอันต่อไปก็จะอยู่บริเวณทางซ้ายมือของเกาะที่มีซากเอเลนาดนอนตายอยู่นะครับผมให้เราทำการ teleport ไปตรงจุดนี้เนาะแต่ผม teleport ไม่ได้เนาะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับผมให้เราทำการ ยืนดูปูวิ่งแข่งกันนะครับผม เมื่อปูวิ่งถึงเส้นชัยนะครับผม ก็จะมีกล่องปรากฏขึ้นนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปเก็บได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม กล่องลับที่อยู่ใน Genshin Impact เวอร์ชัน 4.0 ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ